กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนลอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลดจะพามากิน อุ๊ย หมากตาล หมากตาลพี่น้อง เนี่ย 45 บาทพี่น้อง จักโลวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูก กะแซ่บคือเพิ่นว่าเลยพี่น้อง เป็นดำๆ มืดๆ เลยพี่น้อง มันมืดจักหน่อยเลย ตัวนี้แก่จักหน่อยพี่น้อง เอาเดี๋ยวกวาดพี่น้อง ผู้ใดในเคยกินพี่น้องหมากตาล คันหมากแก่มาเนี่ยไปเฮ็ดของหวานก็ได้พี่น้อง ที่จริงมีจิ้ม เอิ้นว่าหยังเกาะ พริกเกลือเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มากรุงเทพก็บ่เคยได้กินจักเทื่อพี่น้อง คันอยู่บ้านเฮากินเรื่อยอยู่ หากินยากอยู่ในกรุงเทพพี่น้อง แต่อาจจะมี แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าหม่องใดเขาเจ้าขายเนาะ มันอาจจะมีแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่าวลดบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าขายหม่องใดเนาะ ตัวนี้หวาน ไปที่ลูกกันนะ นี่แก่แล้ว คือกัน เขาเจ้าเฮ็ดของหวานพี่น้อง เอิ้นว่าต้มหวาน ต้มหวานหมากตาลเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่บ่าวลดเฮ็ดให้กินประจำพี่น้อง คันอยู่บ้าน มากรุงเทพฯบ่ค่อยมีโอกาสได้กินพี่น้องเอ้ย ทีนี้เดี๋ยวบ่าวลดเก็บเอง กินคาโต๊ะสกินให้เราพี่น้อง แก่ ตัวนี้แก่แล้วพี่น้อง แก่ สามครับ บ่าวลดขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง